นวัตกรรม โครงการ ศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เทศบาลเมืองเลย เทศบาลเมืองเลย เป็นเทศบาลขนาดใหญ่ ยกฐานะเป็นเทศบาลเมืองเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีนายศิลป์ สะสุนทร เป็นนายกเทศมนตรีคนแรก เทศบาลเมืองเลยตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกทับยี่สิบ ถนนเจริญรัตน์ ตำบลกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย มีสภาพเป็นชุมชนเมือง มีจุดศูนย์กลางอยู่บริเวณที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำเลยและแม่น้ำหมานไหลผ่าน เทศบาลเมืองเลยมีพื้นที่ สิบสองจุดสี่หนึ่ง ตารางกิโลเมตร มีประชากรจำนวนรวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด คน วิสัยทัศน์ เทศบาลเมืองเลย เมืองเลย เมืองอยู่ดี คนมีสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน นวัตกรรมโครงการ ศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เทศบาลเมืองเลย หลักการและเหตุผลของการจัดตั้ง ศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เทศบาลเมืองเลย เทศบาลเมืองเลยได้ตระหนักและเล็งเห็นความสำคัญที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุให้ครอบคลุมและทั่วถึงในทุกมิติ ประกอบกับนโยบายของผู้บริหารเทศบาลเมืองเลย ที่กำหนดวิสัยทัศน์ในการพัฒนาของเทศบาลเมืองเลย เมืองเลย เมืองอยู่ดี คนมีสุข ภายใต้สิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ยุทธศาสตร์ที่สอง การพัฒนาคน พัฒนาสังคม คุณภาพชีวิต เศรษฐกิจพอเพียง และเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน จึงได้จัดตั้ง ศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เทศบาลเมืองเลยขึ้น ซึ่งเป็นศูนย์ที่เกิดจากการจัดสวัสดิการสังคมสำหรับผู้สูงอายุในชุมชน โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน และเปิดโอกาสให้ผู้สูงอายุ แกนนำ ชุมชน องค์กรเครือข่ายจากภาครัฐ ภาคเอกชน บูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วน เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนงานและกิจกรรมต่างๆ ให้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองเลย โดยชมรมผู้สูงอายุและมีโรงเรียนผู้สูงอายุทั้งสามแห่ง ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียนผู้สูงอายุเลย สอง โรงเรียนผู้สูงอายุพุทธรักษาชุมชนภูบ่อบิด และ สาม โรงเรียนผู้สูงอายุพุทธมงคลศรีบุญเรือง ซึ่งอยู่ภายใต้ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุของเทศบาลเมืองเลย เพื่อให้ผู้สูงอายุได้ใช้ประสบการณ์ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และถ่ายทอดภูมิปัญญา สืบสานวัฒนธรรมประเพณีเพื่อประโยชน์ในชุมชน สร้างความสัมพันธ์ การรับรู้ที่ดีงามต่อสังคม ส่งเสริมการรวมกลุ่มฝึกอาชีพ นันทนาการ และการเข้าถึงบริการของรัฐ โดยส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุในทุกมิติ ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณค่า อายุยืน หนึ่งร้อย ปี โดยไม่ป่วย ไม่เป็นภาระของลูกหลาน อันจะส่งผลดีต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ โดยการนำระบบสารสนเทศทางภูมิศาสตร์ มาใช้เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนงานของศูนย์ ให้เกิดประสิทธิภาพ ประสิทธิผล และบรรลุเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วทั่วถึง ตามแนวความคิด เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง จนเกิดเป็นนวัตกรรม ศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เทศบาลเมืองเลยขึ้น ผลการดำเนินงานของศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน เทศบาลเมืองเลย ได้รับรางวัลด้านการลดความเหลื่อมล้ำในสังคม จากสถาบันพระปกเกล้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่ขับเคลื่อนการดำเนินงานชุมชนที่เป็นมิตรกับผู้สูงอายุและผู้พิการ เขตสุขภาพที่ แปด อุดรธานี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และรางวัลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่มีการบริหารจัดการที่ดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบการประเมินที่สอง ได้รับเงินรางวัลจำนวน สี่แสน บาท เทศบาลเมืองเลย หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ศูนย์ฮักแพงเบิ่งแยงกัน จะเป็นโครงการต้นแบบ และเป็นหลักประกันทางสังคมให้กับผู้สูงอายุและประชาชนทุกช่วงวัย ตามหลักแนวคิด เราจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ต่อไป